คนที่ตอบข้อ B C D อ่ะคือคนต้องมีความรู้จริงๆไง
มาดูคำตอบกันครับ คิดว่าตัวไหนใหญ่สุดในโลก
โอ้ย อะไรวะเนี่ยเชื่อหรือเปล่าว่าอาหารแรกที่เข้าไมโครเวฟคือป๊อปคอร์นเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้
สิงโตกับเสือผสมพันธุ์กันกลายเป็นสัตว์ชื่อว่าไลเกอร์ดูประหลาดนะครับ
ไม่เคยได้ยิน
สปีชี
เออไม่อันนี้ไม่เชื่อ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่า โอเคครับพี่ต้อมมาเล่นอีกเกมหนึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะลึกนิดนึงเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ทั่วไปอ่ะมาเรื่องวันที่พี่ต้อมมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์บ้างไหมครับ ดูทรงแล้วต้องมี
ไม่ อะไรที่มันเกี่ยวโยงกับวิชาสังคมอะ คือไอ้พวกแผนภูมิพวกแผนผังประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย ไม่เก็ต
เดี๋ยวเราลองเล่นกันดีกว่า
ไม่
อันนี้เป็น fun fact เล็กๆ เป็นเกม fun fact เดี๋ยวลองดูกันครับ เริ่มที่ข้อแรก ภาพไหนที่ลีโอนาร์โด ดาวินชีเป็นคนวาด รู้จักลีโอนาร์โด ดาวินชีไหมครับ
ภาพแรก
เฮ้ย ภาพแรกเหรอครับ คนผู้หญิงคนนี้เหรอครับ
ใช่
อ้าว
ไม่เพราะรู้จักแต่ภาพแรก
โมนาลิซานะครับ มาดูกันนะครับ
ใช่
ถูกต้องครับ โมนาลิซาเป็นภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชีวาดไว้
อืม
เริ่มวาดในปี 1503 และเสร็จในปี 1519
อืม
สองภาพที่2เนี่ยเป็นของแวนโกะภาพที่3ของปิกัสโซ
อืม
ประมาณนี้ครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ รู้ไหมครับ สมัยก่อนชาวโรมันใช้อะไรบ้วนปาก แหมไม่พ้นจริงๆโรมัน
โห
น้ำจากลำธารปัสสาวะเลือดหรือเหงื่อครับ
ตอบแบบทั่วไปแล้วกันน้ำจากลำธารนี่แหละ
อ๋อคิดว่าอันอื่นเอามาหลอกใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่รู้หรอกแต่ว่า
ดู safe สุด
คือต้องมีความคนคือคนที่ตอบข้อ B C D อ่ะคือคนต้องมีความรู้จริงๆไงนี่คือตอบแบบประชาชนทั่วไป
<laughs>
คือถ้าเขาตอบ B C D นั่นหมายความว่ารู้แล้วว่ามันคืออะไรอ่ะ
ตอบข้อ A นะครับ น้ำจากลำธารมาดูกันครับผิดครับปัสสาวะ เขาบอกว่าชาวโรมันเนี่ยเขาเชื่อว่าปัสสาวะมันมีแอมโมเนียแอมโมเนียปัสสาวะทำให้ฟันขาว
เออ อืม อืม
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี้เขามีน้ำยาบ้วนปากแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
อืม อืม
มาดูข้อต่อไปกันดีกว่า สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไรอนาคอนดา จระเข้น้ำเค็ม มังกรโคโมโดหรือว่าเต่ากาลาปากอสครับ คิดว่าตัวไหนใหญ่สุดในโลก
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตอบเต่ากาลาปากอสแล้วกัน
ทำไมอะครับทำไมถึงเป็นเต่า มันดูไม่ดุร้าย
เออไม่มันดูกลมไปไม่เอาดีกว่าเอา
มันดูกลม บูลลี่เต่า
ไม่เอาดีกว่า ถ้าใหญ่เหรอ
ใหญ่
สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่
ใหญ่
เขาตีเป็นแบบ ยาวอะไรอย่างเงี้ยหรอคือ
ใช่ครับ ใหญ่ยาว
อ๋อ ถ้าเส้นรอบวงมันก็อ่ะตอบอนาคอนดาเขียวแล้วกัน
ยาว อนาคอนดาข้อ
อนาคอนดาเขียวแล้วกัน
A เอาละครับ มาดูคำตอบกันนะครับ
อันอื่นมันไม่น่าจะยาวกว่านั้นนะ
จระเข้น้ำเค็มครับ มีความยาวประมาณ7เมตร น้ำหนักอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมจระเข้น้ำเค็มอนาคอนดานี่ประมาณ5ยาวครับมาดูข้อต่อไปนะครับ
โอ้
เมืองหลวงของบราซิลคือเมืองใดรู้ไหมครับ ริโอเดจาเนโร
จริงจริงๆเราคิดว่าริโอเดจาเนโรแหละเพราะว่าเป็น A แต่ว่าไม่ชัวร์แต่ว่าก็แค่คุ้นไอ้นี้มากสุดแหละเออคุ้นไอ้นี้มากสุดแหละคือเพราะมันไปจัดนู่นนี่มีรูปปั้นมีอะไรใช่ป่ะ
มีรูปปั้นไอ้นี่ฮะพระเยซู
อืมริโอเดจาเนโรอืม
ขอบต่อข้อ A นะครับผิดครับบราซิเลียคือเมืองหลวงริโอเคยเป็นริโอเคยเป็นนะ
อืม เออไม่นั่นแหละ
เมืองเก่า
คือเราต่ออันนี้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้เพราะบราซิเลียเราไม่รู้ไงไม่คุ้น
ไม่เป็นไรครับมาดูกันข้อต่อไปดีกว่าครับ
ถูกทุกข้อแบรนด์ไหนคือแบรนด์รถยนต์แรกของโลก
มีถูกอยู่ รู้ไหมครับเบนซ์เฟอร์รารี่โฟล์คหรือ BM
อ่ารถยังตอบไม่เป็นเลยเออตอบเป็น วากอนแล้วกัน
โฟล์คใช่ไหมโฟล์ควาเกนใช่ไหมครับมาดูกันมาดูกันคำตอบคือเบนซ์ครับ
อืม เมื่อกี้ลังเลเรื่องเบนซ์กับอันนี้แหละ
จริงๆแต่ก่อนเขาชื่อเบนซ์พาสเทนโมโตวาเกนเนี่ยครับต้นกำเนิดของ
เพราะว่าเคยเห็นอยู่ ที่เป็นดาว
มันเป็นต้นกำเนิดของ Mercedes-Benz อ่ะก่อนที่เขาจะเปลี่ยน rebrand ชื่อ
อืมโอเค
ประมาณนี้นี่คือรูปจริงเลยรถคันแรก
อืม
นี่คือรถคันแรกเลยเหรอ
เหมือนรถอีแตกบ้านเราแหละรถสำล้อนะมาดูข้อต่อไปนะครับ
อืม
นี่เปลี่ยนเป็นอีกเกมหนึ่งพี่ต้อมเชื่อหรือเปล่าครับว่าอาหารแรกที่เข้าไมโครเวฟคือป๊อปคอร์น
เชื่อหรือเปล่าว่าอาหารแรกที่เข้าไมโครเวฟคือป๊อปคอร์นเชื่อก็ได้
<laughs> มันดู make sense เหรอครับ
ทำไมถึงเชื่อทำไมถึงเชื่อ
ในโรงหนังมีเงี้ยครับ
เพราะว่าหมายถึงตั้งแต่เขาผลิตมา
ใช่ที่ผลิตไมโครเวฟและไออันเนี้ยเข้าไมโครเวฟเป็นอันแรก
ผลิตมาแล้วก็ใช้อันแรก คือที่เชื่อเพราะว่ามันคือเหมือนกับมันป๊อปคอร์นอ่ะมันใช้ความร้อนจากข้างในใช่ไหมเพื่อให้มันระเบิดออกมาแล้วไมโครเวฟมันก็ทำงานอย่างนั้นนะก็เลยคิดอย่างนั้น
เชื่อนะครับ
มันค่อนข้างมันชัดไงมันไม่ใช่แบบปลาข้าวอะไรเงี้ยที่แบบมันต้องร้อนทั่วๆแต่ไมโครเวฟมันใช้ได้โอ้ไม่รู้อ่ะลองเชื่อเชื่อก่อน
มันชัด เชื่อไว้ก่อน เชื่อนะครับ มาดูคำตอบกันครับไม่ใช่ครับอาหารแรกที่เข้าไมโครเวฟคือช็อกโกแลตมันเป็นความบังเอิญคือแต่ก่อนตอนนั้นนะครับในประมาณ1945มันมีนักวิทยาศาสตร์ชื่อเพอร์ซี่สเปนเซอร์นะครับเขาทำความวิจัยเรื่องคลื่นไมโครเวฟแล้วตอนนั้นอ่ะเขาดันแบบเหมือนมีช็อกโกแลตอยู่ในกระเป๋า
อืม
มันก็เลยแบบละลายเขาเลยแบบเอาอันนี้ไปลองก่อนแล้วต่อมาเขาค่อยแบบพัฒนาแบบเอาข้าวโพดเอาไข่ไป ทำกับไมโครเวฟอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ด้วยความบังเอิญ
แต่เราจะไปคิดว่าเป็นช็อกโกแลตได้ยังไงนะมาดูกันข้อต่อไปนะครับอันนี้เชื่อหรือเปล่าครับตึกลาฟ้าแห่งแรกอยู่ที่เมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา มี sense ไหมครับ
ตึกระฟ้าอันแรกอยู่ที่ซ้าย
คือตึกที่สูงนะครับตึกที่แบบสูง
ก็ ก็
ประเทศมหาอำนาจ แต่ตอนนี้ตึกที่สูงที่สุดไม่ได้อยู่อเมริกานะครับ
อ่ะคิดก็เชื่อไว้ก่อนอ่ะเชื่อก่อน
เชื่อไว้ก่อน
เพราะเออก็คือ
มันก็ make sense
มันพูดเออเพราะว่าประเทศมันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เทคโนโลยีอะไรก็เออ
มาดูคำตอบกันครับอยู่ที่อเมริกาจริงแต่ว่าเป็นเมืองชิคาโก
อืม
ผิดเมือง มันคืออาคารของอาคารชื่อว่าอาคารโฮมอินชัวรันนะครับสร้างขึ้นในปี1885มีความสูง10ชั้นเป็นอาคารแรกของโลก
อืม อืม
ประมาณนี้เป็นรูปทางขวามือเลย ข้อต่อไปกันดีกว่าครับสิงโตกับเสือผสมพันธุ์กันกลายเป็นสัตว์ชื่อว่าไลเกอร์ดูประหลาดนะครับ
ไม่เคยได้ยินอะ
สปีชี
เออไม่อันนี้ไม่เชื่อ
ไลเกอร์หน้าตาเนี่ยหน้าตาหรือเปล่า
หน้าอ๋อง
หน้าอ่อง
ไม่เชื่อเพราะว่า ถ้ามันมีจริงๆมันก็ น่าจะมีข่าวอะไรมามากกว่านี้อะ
ไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่า มันเป็นเรื่องจริง มันเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างสิงโตกับเสือโคร่งนะครับสิงโตตัวผู้กับเสือโคร่งตัวเมียลูกที่ได้ออกมาก็คือเนี่ยครับเป็นไลเกอร์ที่มีลักษณะของทั้งพ่อทั้งแม่คือตัวใหญ่บางตัวก็จะคือมีแผงคอเหมือนสิงโตถ้าเป็นตัวผู้ครับถ้าตัวเมียก็จะมีลายเหมือนเสือ
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้ฮะรูปนี้อาจจะดูบองๆไปหน่อย
แต่ดูเหมือนจะอายุไม่ยืนเลยเนาะ
<laughs> มันอ้วนๆนะหน้าตาประมาณนี้ฮะ
เออ มีที่ไทยเปล่าเนี่ยอาใช่
ไม่น่ามีมาดูข้อต่อไปกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรบ้างเชื่อหรือเปล่าครับแบรนด์ Ford Mustang เนี่ยแบรนด์รถชื่อดัง Mustang เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเครื่องบินรบในสงครามโลกครั้งที่2คุณเชื่อไหม
เออเชื่อแต่ว่าไม่รู้เหตุผลอะไร
มันดูมีความเป็นไปได้
ไม่ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่พวกรถอะเขาจะมีประวัติศาสตร์อะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เยอะอะรถอะเออก็เลยแล้วสงครามโลกครั้งที่2มันก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ด้วยก็เลยเชื่อเพราะว่าส่วนใหญ่รถอะอยู่ดีๆเขาไม่ค่อยสมมุติถ้าแบรนด์เก่าๆนะเขาจะตั้งมาด้วยเหมือนเบนซ์อะมันก็จะมีเอามาจากนู่นเอามาจากนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม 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 เดี๋ยวมาดูคำตอบกันดีกว่าครับถูกต้องครับ Ford Mustang ตั้งชื่อตามเครื่องบินรบ P-51 Mustang เป็นเครื่องบินรบในสงครามโลกที่2เขาบอกว่าที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าไอ้เครื่องบินเนี้ยมันสื่อถึงพลังและความเร็ว
อืม อืม
โอเคมาดูข้อต่อไปนะครับเชื่อหรือเปล่าโคคาโคล่าโค้กของเราเนี่ยครับเคยเป็นยาระหว่างขายอยู่ในร้านขายยา
เชื่อเชื่อ
เพราะอะไรครับมันดูเป็นน้ำอัดลมไม่มีหมอบอกไม่มีประโยชน์นะครับกินโค้กมากฟันผุ
เออ มันก็อาจจะมีแก๊สมีอะไรมั้งที่แบบเป็นประโยชน์ต่อคนไข้บางกลุ่มไม่รู้เดา
มองเป็นเหมือนแต่ก่อนเขาให้กินเบียร์แบบน้อยๆเพื่อแบบเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับ
เอออาจจะอาจจะอืม
อาจจะมีประโยชน์ของมันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะครับคำตอบคือเชื่อเดี๋ยวมาดูคำตอบกันนะครับ ใช่ครับโคคาโคล่านี่ ช่วงศตวรรษที่19ครับเขาถูกวางจำหน่ายในร้านขายยาโดยแบบว่าในฐานะเครื่องดื่มชูกำลัง
อืม อืมน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยอืม
ประมาณนี้
โอเค ก็คลิปนี้เป็นเหมือนความรู้ทั่วไปนะครับมาถามแบบนู่นนี่ว่าเออตอบได้ไหมเป็นความรู้ทั่วไปหลายๆด้านนะครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับบ๊ายบาย